เขามีแต่เวนส์เดย์ลูกตาตีแต่งเป็นฟรายเดย์เฉยอ่ะ
อ่า
ไม่ใช่ไฟเดย์นะครับ
ยายนุชรสบลูเบอร์รี่
น้องน้องไม่ใช่ยายนุชรสบลูเบอร์รี่มึงขำเฮียอะไร
เอาแม่ผม
เขาด่าแม่กู
แม่แม่ผมด้วย
ด็อบบี้ตกถังสี
ด็อบบี้พ่อมึงจะด็อบบี้ตกภาษี
กูไม่ใช่ดับบี้นะน้อง
กูเองกูเอง
อ๋อเหรอ
สติชติดยา
มึงอะสติติดยา มึงอะไรสติติดยาไอเด็กเหี้ย
เด็กนี้ทำสำออยนะเอ แผลเล็กเท่าจูดี้ เสร่อทำทรงบิดสตรีม แขนมึงก็ไม่ขาด คอก็ไม่ได้หัก
น้องน้องมึงต้องร้อยแขนขาดไอ้เหี้ย
อวตารหรืออวสาน
อวตารครับ สวัสดีชาวเผ่านาวีทุกคนด้วยฉันจะมาล้างแค้นพวกแก
ทุยฟ้าสั่งดงติดโบกับพจมานตกถังสี
ไม่ใช่ครับนะครับ สวัสดีทุกคนนะ
เมืองมาทำไมออกไป
อืม
เขาไล่มึงอะ
เขาไล่ลุงแหละ
มึงตื่นยังเฮ้ย
ตื่นแล้ว
กูถามจริงๆพรี
ครับ
ตื่นแล้ว
มาเยอะใช่ไหมรับสารภาพจะลดโทษให้
ไม่ได้ผีมาเยอะน้องนะครับนะครับ น่าท่านนึกถึงเครื่องโกนขนเล็มขน
คนอะไรแต่งตัวเป็นจีบีดรสบลูเบอร์รี่
อ่าไม่ใช่จีบีรถบูเบอรี่นะครับนึกถึง เครื่องเล็มขนน้องชายที่ดีที่สุดนึกถึงอะไร
ปะการังตกผลึก
ไม่ใช่ปะการังครับนึกถึง อันเนี้ยวีนี่บังสปอนนี่เฮีย
แพง ไม่ทน ใช้อาทิตย์เดียวพัง
ที่ไหนมึงอะ
ไม่ซื้อ
ที่ไหน
แลคตาซิดดีกว่า ไอ้เปรี้ยว
เล็กแต่สิทธิ์พ่อมึงใช้เล็มขนได้เลยควายเออ
บอกตรงๆ
อ่า
กูไม่คิดว่ามะรึงจะให้มัน ดูดจนตัวฟ้าขนาดนี้นะ ไอเอ
ของมาถึงของมาถึงน้อง
ไม่ไม่ใช่ดูตัวตัวฟ้านะครับ
แพง
แพงเฮียอะไรกูยังไม่ได้ขายเลยให้กูขายก่อนเถอะลุยเด็กเป็ด
เออ
กูยังไม่ได้ขายเลย
กระบือช็อกมิ้นท์
กับมือชอบมี
มึงดูมันดีกระบือช็อกมิ้นพ่อมึงไอ้เฮียนี่ก็นั่งขำอย่างเดียวเออ เขาด่ามึงอะ
ผิด
เอาเหรอ
เรื่องเดียวกันอ๋อเหรอเฮียอะไรตอบเหมือนเฮียตอบเหมือนคนไอไอตอบแบบเออเหรอ
เรื่อง
เออเหรอ
เฮียกูนึกว่าพจมานตกถัง
อืม
ตุ๊ดบลูฮาวาย
นี่ไอ้เฮียพจมานรถบูบูเบอรี่สัตว์ นี่ นี่แหละพจมานดูจีบีเยอะไปหน่อย
ปอมุนไต
เอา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 มึงเล่นด่าเป็นภาษาญี่ปุ่นกูตบมึงนะไอ้เด็กเปรตนะครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ ข้าคือเผ่าไฟ
กูขอให้น้ำไม่ไหล
น้องน้ำไม่ไหลกูก็มีทิชชู่เปียกจ้าเอ็มีทิชชู่เปียกจ้าในการในการล้างอะจ้า
อวตารเชิบอีสาน
มึงอวตารเซิร์ฟอีสานนี่เหี้ยมึงนั่นแหละเซิร์ฟอีสาน แม่ง สวัสดีอ่าคนดูย้อนหลังด้วยนะครับนะครับทลายนี้มีนะครับ
ได้แรงบันดาลใจจากสกินลุงเอที่แฟนคลับทำให้หรอ
ไม่มึงเชื่อไหมเมื่อวานกูไปดูอวตารอวตารเนี่ยกูนึกว่ากูดูสเมิร์ฟ live action อีเหี้ยของจริงเลยนะ
อัสตานหรืออวมิตร
ไม่กูกูคิดแล้วก็แล้วก็กูดูไปดูมากูนึกว่า How to Train to Dragon ไอ้เหี้ยผสมหลายๆเรื่องอ่ะกูก็งงไปหมดนะนะเมื่อวานกูไปดูมา
เอทำไมมุงไม่ลงทุนเหมือนจ่อยเลยวะ
เฮ้ยไม่ใช่เมื่อวานไปหาหมอมา
สีทาบ้านตรานุชเนตร
เฮ้ย เมื่อวานไปไอ้เท้ามันเจ็บแล้วก็ทีนี้ไปหาหมอ
ได้
เอาล่ะค่ะ วันนี้โค้ดเอวาห้าแถวที่เสาเดิมนะลุง
ไม่ใช่เอวาห้าแถวนะครับนะครับคือเมื่อวานไปหาหมอพูดผิดพูดผิดนะครับ
อืม
แต่งอวตารได้อะไรวะ
นี่แหละอวตารน้องแล้วก็พรุ่งนี้เจอกันที่ร้านคุโยคุโยสยามพารากอนใช่ป่าวะสยามพารากอน
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่สยามไอคอนสยาม
สเมิร์ฟอินเดียแดงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกลายพันธุ์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจีบีดแมน
เออ ไม่ไม่ใช่นั่นน้องไม่ใช่นั่นจริงๆไม่ใช่เมื่อวานก็คือหาหมอ
โมคูเอชาวนาวีมาหรอครับปากฟ้าเชียว
หมอนัดที่โรงหนัง
หมอพ่อมึงนัดที่โรงหนังมึงไม่ต้องแก้ตัวให้กูถ้าแก้ตัวอย่างเงี้ยคนเฮียอะไรหมอนัดที่โรงหนังมึงรั่วปะเนี่ย
หมอ หมอนัดที่โรงหนัง
ยายนุชมีได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นต่อยกันแย่งแม่เลย
ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่นุชมีได้แค่ตัวเดียวนะครับนะครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้
ชาวนาหี
นาวีน้อง
อืม
ดูดมาปรอดสวิงกิ้งนาทีที่เท่าไหร่ครับ จีบีทำพิษ
มันบอกว่าผมผมเอาเสื้อวงมากูก็นึกว่าแบบ Heavy Metal Retrospect เปิดออกมาแบ็คพิงค์ อืม
บอกตรงๆคือผมดูลุงเอมาห้าปีละคือลุงไม่เคยลงทุนเลยไอจ่อยมาสามวันลงทุนกว่าเยอะ
จริงอันนี้จริง
จีเล็กสิดีที่สุด
หวัดดีกังฟูนะครับหวัด
เผลอกินเป็ดโปรหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เผลอกินเป็ดโปครับหวัดดีเออ
ลุงปอมมีคำถาม
ครับผม
แมงอะไรหีใหญ่
แมงอะไรวะใหญ่
แมงกีนูน
อ่า
แล้วแมงอะไรหีเหม็น
แมงอะไรวะ
แมงกีนุดฮ่าฮ่าฮ่า พ่อมึงตายอีสัตว์
อืม
วันนี้แต่งเป็นนินจากงยูหรือนินจากเอ็งเต็กคะ
มันไม่มีนินจากงยูกงเต็กมึงอย่ามารวมกันค่ะนินจาเต่าเต่านินจาเต่านินจาเต่าเต่านินจา
แฮร์รี่พอตแตก
เออแฮร์รี่พอตแตกไอ้เฮียแฮร์รี่ล้มละลายกูนี่แหละแฮร์รี่พอตแตก
อืม
ไอ้สัตว์ติดดอยเออติดแดงเออคุยกับซีเคเยอะเกินไป
ดูดฮีนาวีจนตัวฟ้าเลยหรอคะ
กูไม่ได้ดูนาวีน้องคนบ้านดูดีนาวีเถอะ
อืม
แม่งมึงก็อืออ่ะอือ
เต่งอวตารได้กระปอมกาตกโคลน
แม่ง แต่ละคนมารับมาเนี่ยไอ้เหี้ยมาอือเอออือเอออยู่เงี้ย
ไอจ่อยตอนลงไลฟ์แนะนำให้ไปอาบน้ำก่อนไองัวที่อาบนะไม่งั้นไองัวนี่มันเอาสบู่หมด
อ่า
บ้านกูบ้านกูห้องน้ำสามห้องจ้า
แน่ แต่งเป็นไข่กลูมิ่งสีฟ้าหรอคะ
อ่าลุงเอไม่ได้คอสเป็นไข่กุ้งมิ่งสีฟ้านะครับแต่ถ้าทุกคนมีโปรดีๆนะครับส่งท้ายปีนะครับดีๆอย่างนี้
ลุงแต่งเหมือนมากครับเหมือนอา
เหมือนอะไร
อา อาอา
อลัง
อวัยวะเพศโดนประตูหนีบ
อะไรของมึงอะ อะไรอะ
รุดกุเลิดติดยา
คุณลิ
กูหลีดโพ่มึงติดยาเถอะน้อง กูหลีดเฮียกูหลีดติดยามึงอย่ารั่วเถอะแม่งกูกูรั่วนึงน้อง
ผมเลือกอะไรดีครับระหว่างนุชส่างดงกับมิตรส่างเมา
อ่า ไม่กูลงคลิปไปในไอจีใช่ป่ะแล้วมันไปทักกูว่าอะไรรู้ป่ะบ๊อบมาเล่มาเที่ยวฟูมูลครั้งแรกมึงคิดดูด่ะ
แล้วมึงจะแต่งตัวคนละทีมกับเกมที่เล่นหาหอกอะไรไอชาติหมา
แล้วมึงจะให้กูแต่งเป็นแฮร์รี่เดี๋ยวมึงบอกไม่ลงทุนอีกเออกูไปดูหนังมาแล้วกูอิน
ฟันเหลืองแบบดับเบิล
เออเนี่ยดับดับ double yellow นี่แหละเออ แม่งผู้เหลืองเตอะกูนี่แหละไอสัตว์
คอสลงทุนให้สิบเต็ม
ขอบคุณมากครับให้สิบเต็มนะครับขอบคุณมากครับเหมือนไหมเหมือนวาลังไหม
อืม
รู้จักวาลังไหมใครได้ดูแล้วบ้างเออ
โปรถูกจัดถูกอย่างนี้ซื้อสักสองโหลไปแจกเพื่อนด้วยดีกว่า
เฮ้ย อย่าให้รู้นะว่าแอดมินมาโดเนทเองอย่างเงี้ย <laughs> เออ
จ่าดับเผาทุรี
ไม่ใช่ป่าเผาทุลีนะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับเข้ามา
เชื่อมจิตถึงพระแม่เอวาหน่อย
อย่าปฏิเสธข้าเดี๋ยวหาว่ากู spoil อีกน้อง
นินจาเต่า
ไม่ใช่นินจาเต่าโพ่งอย่างนี้เหรอผมได้นินจาเต่าใช่ได้ล็อกกับน้องเนี่ยเดี๋ยวหาว่ากู spoil อีกอะ เอวาอย่าปฏิเสธ
ขอให้ล้างไม่ออก
ข้า เนี่ยเดี๋ยวหาว่ากู spoil หนังอีกแม่งเป็นเรื่องอีกอะ อย่าหาให้ทำน้องใครไม่ได้ดูเผื่อคนยังไม่มีคนยังไม่ได้ดูอีกเยอะนะครับ
ติดหล่อไม่ลงทุนอีดับเบิลนุช
สภาพเนี้ยนะสภาพนี้ ติดสภาพสภาพนี้บอกไม่ลงทุนให้พ่อแต่งให้กูดูหน่อย นะ
มาเอสซี่แม่มึง
แม่ง ขอดื่มน้ำก่อน
ตุ๊ดสเมิร์ฟเซิร์ฟเขมร
ไม่ใช่นะครับ
กูตอบเอง
อ๋อโอเค โอเค
อวตารฮิปปี้
มึงอวตารฮิปปี้ มึงจะกระโดดกัดคอกูไหมเนี่ยนั่งนั่งนั่งแบบจะกระโดดกัดหูกูไหมเนี่ยกูกลัวไอ้เหี้ย
กัดหลอก
เขามีแต่เวนส์เดย์ลูกตาตีแต่งเป็นฟรายเดย์เฉยอ่ะ
อ่า
ไม่ใช่ไฟเดย์นะครับ ไม่ใช่ไฟเดย์นะ
เหลืองคู่มาเลยนะ
Friday Wednesday สีเขียวใช่ไหมอันนี้ Friday สีม่วง เฮ้ยมึงเต้นเป็นเหรอ อ่าลองดู
ไม่เป็น
Wednesday
แต่ตัวเป็นชาวนาวียังไงให้เหมือนเจ้าแม่กาลี
อืม อืมเนี่ย Wednesday อืม ดูกูมองไงก็ปอบหยิบไอ้เหี้ย
แต่งอวตารหรอคะเหมือนพระศิวะเลยค่ะ
น้อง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 ไม่ใช่พระศิวะแล้วใครพิมพ์พระนารายณ์คายลิ้นเดี๋ยวมึง
เกแก่ตัวสีฟ้า
ไม่ใช่ครับใครใครพิมพ์พระนารายณ์คายลิ้นกูแบนนะไอสัตว์พระนารายณ์คายลิ้นไปเถอะมึงกูเห็นนะชัดอ่ะจะพิมพ์เป็ดเป็ดไปเถอะ เด็กเหี้ย
ผมซื้อมาใช้แล้วครับ พอโกนเสร็จมันเหมือนพี่มะโรงเลยครับไม่เชื่อลองไปหาดู
พี่ พี่มาลงคืออะไรวะน้อง อะไรคือพี่ละลงวะคมเหี้ยอะไรร้องคม
แฮร์รี่พ่อง แฮร์รี่แม่มุงติ ไออวตารคางบุบ
มึงอวตารคางบุบอีเหี้ยอวตารพ่อมึงคางบุบน่ะ ไอเด็กเป็ด
ริมซินลี่ฟูทาสี กับออไม้ทรงเสพ
เอาไม่ ไม่ใช่เอามา
แต่งเป็นโดเรมอนกับชิซุกะจังหรอ
อ่าสภาพโดเรมอนคงไม่ใช่นะครับน้องคงเป็นฝันร้ายโนบิตะแล้วแหละท่านี้โดเรมอนกับโนบิ
แต่งวารังได้ทุเรศทุรัง
มึงอะทุเรศทุลังไอ้เหี้ยแต่งบาลามึงนั่นแหละได้ทุเรศทุลังมึงนั่นแหละครับ มึงนั่นแหละครับ
ลุงเอไม่ลงทุนเล่นเกมแจกฟรี
ทำไมอะ
พรุ่งนี้มีไลฟ์สำหรับคนไม่ได้ไปไหมครับ
พรุ่งนี้ลุงเออาจจะไลฟ์ต๊อกต๊อกไม่ได้ไลฟ์ YouTube นะครับพรุ่งนี้บ่ายสาม
นัดรับสกินลุงเอถือบัลลงดอเรทห้าร้อย ศูนย์ศูนย์
มันมีที่ไหน skin กูถือบอลลงดอน้องกูมีแต่ถือตัวเองเนี่ยเอาปะล่ะ skin กูอ่ะ
แยงรูบลูเบอรี่ควานร่องนาวีนาทีที่เท่าไหร่ครับ
อ่าลุงเอไม่มี
อวตารรสบลูเบอร์เปรี้ยว
อ่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่มีแยงรูโบลี่กันนะครับนะครับ
มีคอนเทนต์มานำเสนอครับเดินเข้าไปยั่วหมาจรตัวผู้จนมันทนไม่ไหวเข้ามาซอยดาร์กถ้าทำได้โดให้ยี่สิบเอ็ด
ครับ มึงเอาป่ะ ไปยั่วหมาจรตัวผู้
วันนี้วันเกิดผมยี่สิบสี่ปีแล้ว
เอา
เดี๋ยวนะ
ครับลุง เอชบีดี
ยี่สิบบาท
ให้ผมหน่อยครับ
ยี่สิบเอ็ด
อ๋อยี่สิบเอ็ดบาท
ยี่สิบเอ็ดบาท
มึงก็เอาแล้ว
กับไฟบาทหนึ่ง
ถามหน่อยลุงเอไปเรียนคณะไหนแล้วจะไม่รู้จักเสือติ๊กตอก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 คณะนิติศาสตร์
มะนาวน้อง ไม่รู้จักเสือ คณะไหนวะ อ่านิติศาสตร์นิติ
ทาสีฟ้าคือจะสื่อว่าเปลี่ยนจากเม็ดส้มเป็นเม็ดฟ้าแล้ว
อ่า เออนี่แหละกูจะโปรโมทรถใหม่ไอสัตว์เม็ดฟ้าลิมิเต็ด
ยืนขึ้นถอยหลังอายิกยิกเหมือนในเรื่องหน่อยครับ
ไอ้ยิกยิกคืออะไรอ่ะ
กูนึกว่าลิงลพบุรี
ไอ้ยิกยิกคืออะไรวะ
อองตวนเซเมนเย่อัดจีบีจนตัวฟ้า
ไม่ใช่ของตัวเซเมนเย่นะครับน้องนะ
พรุ่งนี้พบกันที่ร้านคมสันขยันเดินเปิดตัวแคปซูลอาชากินวันนี้เดินถึงชาติหน้า
<laughs> กินวันนี้เดินชาติหน้าเลยนะครับ
เอทำตารางเถอะว่าจะมาวันไหนจะบิดวันไหนหรือบอกก่อนลงวันไหนบจอยแทงมิงกุจะได้แจ้งความ
น้องมึงอย่าแต่แทงแจ้งความพ่อมึงเถอะ
แต่งอวตารได้บ๊อบมาเล่
ไม่ใช่บ๊อบมาเล่นะครับแล้วก็ไม่ใช่บ๊อบมาเม่เที่ยวฟูมูลครั้งแรกด้วยนะครับน้องนะครับอันนี้อ่า
ลุงฟันสปอนบ๊อบรักนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเติมทุกช่วงจะง่วงได้ไงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาส้มมิวสิกดีดบูดฟุตฟิตไฟ
พจมานรสบูมินนะครับ ครับ
แต่ทุกช่วง
ลอยคอยฟอยทะลุ
แต่ทุกช่วงจะง่วงได้ไงนะใช่ถูกนะ
ทำไมไม่เอาเชลดอนมาช่วยขายด้วยล่ะจะอวดแต่ผัวใหม่อย่างเดียวเลยดิเอ๊ะช่างเชลดอน
เจ้าดอนมันทิ้งกูไปแล้ว
ท่านเอค่ะคนที่บอกว่าให้คลีนเซอร์ไก่ล้างหน้าเขาจะบอกว่าหน้าอีอะคะ ขายของสิ
เจ้าดอนมันทิ้งกูไปแล้ว
มุงทาสีหน้าออกดำและใส่พร็อพซะเป็นท่านเปาเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอวตารกับสารไคฟง
เจ้าดอน
แต่งเป็นวารังได้วาซาบิเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมาควายเรคคอร์ด
วาซาบิบ้านพ่อมึงสีนี้แหละครับวาซาบิไม่มีสีนี้น้อง
วาซาบิรสมิ้นท์ไง
กระบือรสบลูเบอร์รี่
ไม่ใช่กระบือรสบลูเบอร์รี่ครับกระบือควายพ่อมึงมีรสบลูเบอร์รี่ไอ้เหี้ยควายพ่อมึงออกหลายรสเหรอ
วารังอมขี้เซาลี่อมฟักทอง
มึงอะวาลังอมขี้เซาลี่ <laughs> มันบอกมึงเซาลี่อม
เดี๋ยวเราก็เอาฟักทองอ่ะลุงเดี๋ยวเราก็ลงฟัก
ไม่ลงทุนอีกละ
ฟักทอง
น้องไอ้ไอ้มึงมึงไม่ลงทุนมึงมึงดูสภาพกูก่อนน้องขอบคุณเอจี
ดาวแพนเทอร์มีม้าขายด้วยหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอวตารดูดมา
<laughs> น้องครับ น้องครับ
ยังไม่ได้ดูมา
ไม่มีนะครับไม่มี
อย่ามายุ่งกับแม่ข้า
<laughs> น้องครับแล้วดูทรงดูดมันดิ
อีเวน
อืม อืม
อืม
มึงเชื่อไหมกูเอาสีแดงมันเอาสีนี้มา
พระรามพกคันธนูมายิงดาบทศกัณฐ์สุดท้ายเป็นเกย์
กูขอรสแตงโมหน่อย
แตงโมใช่ไหมสีแดง
อืม ขอเติม
เอมุงตบปากตัวเองซะกูขับรถแล้วขำมุงจนรถเกือบชนเวนจริงเวนจริงไม่งั้นให้จ่อยตบปากมุง
กูผิดอะไรอ่ะ
ลุงเอค่ะขวามือลุงนี่
ครับ
ใช่กะลี่นาวีไหมค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
หนูกลัวเหมือนอีนุชตอนสาวเลย ศพชายแดนเขมร
อ่าไม่ได้ศพชายแดนนะครับน้องเลยคนเหี้ยอะไรคอสเป็นศพชายแดนมึงรู้ๆที่
ไอตุ๊ดเอโดไอซิเนโอแพ้ฝุ่นไอตุ่นดินเหนียวไอฟกช้ำ
ครับ
กระบือมิ้นแต่รสเปรี้ยว
มึงอะกระบือมิน มึงอะกระบือมินรสเปรี้ยวไอ้เหี้ย มึงเลยควายรสมินหนีเหี้ยมินพ่อมึงรสเปรี้ยวเถอะ
แต่งตัวสีฟ้าจะสื่อว่าสนับสนุนอนุทินใช่ไหมครับ
เออ เออ นี่แหละกูนี่แหละ
ผมเอาน้ำมันพรายไปดีดใส่สาวให้สาวหลงแต่โชคร้ายดีดโดนหมาตอนนี้ผมเพิ่งเสร็จมันไปครับ
อ่ะ เรียบร้อยนะน้องดีใจด้วยมีผัวเป็นหมาแล้วนะครับ
ชาวนาวีเขามีแต่ข้าเห็นเจ้า
อืม
ไอบุบนี่ข้าเหม็นเจ้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบลูโซดาฟ้าและเปรี้ยว
ข้าหมิ่นเจ้าพ่อมึงเถอะมึงนั่นแหละมึงนั่นแหละข้าหมิ่นเจ้า
ขวยเล่นแค่เกมฟรีไม่ลงทุน
มึงร้องเกมฟิล์มน้องแล้วดูแฮร์รี่โดนด่ากูเดี๋ยวกูตบแม่งเลยเฮียมึงต่อยกูป่ะแฮร์รี่
มาสคอสประชาธิปัตย์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมประชาธิปัตย์ทั้งตัวแต่บนหัวยังคงรักเพื่อไทย
อืม
ชิวาว่าเอธิโอเปีย
กูจะรู้ไอ้จัดประชาธิปัตย์ทั้งตัวบนหัวยังรักเพื่อไทย
ลุงแต่งเป็นอะไรดูไม่ออกเลยค่ะ
อ่าลุงเอแต่งเป็นอวตารนะครับสเมิร์ฟเลเก้พ่อมึงเถอะสเมิร์ฟเลเก้ ไม่ใช่สเมิร์ฟเลเก้น้อง
ลุงเอลุงเอตอนเปิดไลฟ์ผมเห็นอะไรติดใต้ตรีนลุงเออะหมาแดงแมนยู
อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยแรงแรง
ตูดอวตารสีอะไรครับขอดูตูดหน่อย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 
ไม่ ไม่ ไม่ไม่ได้ครับน้องไม่ได้ขอดูกันแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ตอนดูในหนังตัวที่ลุงคอสเซ็กซี่มากพอเห็นลุงแล้วขอเรียกแท็กซี่กลับบ้านดีกว่า
อืม อ่ะเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดูเวลากูเดินกูเดินได้นะ
หน้าอวตารสันดานอเวจี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรายปฐมพรติดแกรมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดองจีบีจนเข้าเส้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแรงอาชาบัลลังก์
พายปฐมพรใครอะน้องพายปฐมพร
เอช บี ดีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเปิดการมองหีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสาธุพระศิวะครับ
มึงอะไรอาชาใครอะ ไม่ใช่ถามทุกพระศิวะน้องกูไม่ใช่พระศิวะครับ
ทำมาเป็นเล่นเกมลดราคาทำมาเป็นเล่นเกมลดราคาไม่ลงทุน กริ๊งกริ๊งลุงเอรักสุขภาพหน่อยนะคะช่วงนี้
ฮัลโหล ทำไมอ่ะ
สุขภาพลุงเอเริ่มจะไม่ดีเหมือนสันดานแล้วนะคะ บักจ่อยบลิงตัวแม่ฟังแบล็คพิงค์แต่หน้าออกแบล็คเฮด ทำไมไม่ทำให้เต็มจอให้สอนไหม
ไอ้สัตว์แต่งแบ็คพิงหน้าแบ็คเฮด บิงแบ็คพิง หน้าแบ็คเฮด
ลุงเอฟังผมนะสมน้ำหน้า
ฟังอยู่ครับ กูขอถอดอันนี้ได้ไหมกูกูรำคาญมากเลยขอถอดนะครับน้องแป๊บนึงนะ
กูไม่ซื้อขายกี่รอบก็ไม่ซื้อแต่ถ้ามึงเอายัดหน้าลองคิดดูอีกที
อ่าไม่ใช่ครับลุงเอลุงเอหันหัวยากแล้วมันลำบากกันน้องขอถอดก่อนนะ
โอ้โหที่กรวดน้ำไปไม่ได้รับเลยหรอครับ
อะไรวะกวดน้ำให้กูตอนไหนวะเดี๋ยวมึงช่วยจัดให้มันอยู่ในกล้องดีๆดิไอ้จอย
คอสเป็นพระแม่กาลีถักเดนหรอกหรอวะนั่น
น้องกูกูกูว่ามันไม่ไหวไอ้เหี้ยมันหลอนนะ
อืม
เมื่อวานไปดูหอแต๋วแตกมาหรอครับ
ไม่ได้ดูหอแต่แตกครับน้องสภาพนี้กูดูหอแต่แตกกับน้อง อืม
เสิร์ชดูว่าไพรปฐมพรแล้วจะเห็นสภาพตัวเองไอ้
ไม่เคยโดดครับ
มึงลองดูที่เปิดดูพายปฐมพรนี่กูอยากรู้
ไฟ
พายปฐมพร
ขอเยสดากหน่อยครับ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 
เอามึงเอา เอา มึงเอา หน้าอย่างนี้มึงยังมีอารมณ์กับกูมึงเอาเถอะน้อง
เอเอตะกี้นะกูจะกดลิงก์โดแต่ดันกดผิดไปกดลิงก์ซื้อไก่เผลอกดซื้อมายี่สิบเครื่องหมดไปสี่หมื่นชิบหายแล้ว
ทำกูเยี่ยงสัตว์เดรัจฉานไปเลยฟาดกู ใช่กู กูแต่งอย่างนี้มึงยังมีอารมณ์กับกู
ตอนแรกกูก็คิดว่าอำเล่นๆแต่เมื่อวานเห็นมันไลฟ์เล่นโอมิตาเยิ้มจัดเริ่มคิดจริงละ
สีแดงมาไหน
ไอจ่อยกรูถามจริงก่อนมึงจะมาสมัครงานที่นี้มึงเคยคิดว่ามึงจะต้องทำอะไรแบบนี้ไหม
ได้อยู่ตรงขึ้นหน้าจอไงลุง ลุงไม่เคยคิดเลยน้อง
กริ๊งกริ๊ง
ฮัลโหล
รักถูกคนจะมีคนชมสวยทุกวันแต่ขนาดเขาชมหนูสวยทุกวันยังไปมีคนอื่นเลย
เฮ้ย ไหนพี่ขอลองก่อน
เคอรี่พัทยาติดโบแดงรักนะคะ
อ่าลุงเอไม่ใช่เคอรี่พัทยาติดโบแดงนะจ๊ะน้องนะจ๊ะหนูจ๋ารักเหมือนกันค่ะ
Breaking News ข่าวด่วนครับพี่เอหนุ่มขโมยเงินตู้บริจาคอ้างพระพุทธรูปทำมือโอเคนะโยม
เฮ้ย ข่าวด่วน
แชทพวกมึงคิดว่าลุงมันจะทำทรงลืมลงมอสไทยเพื่อถ่วงเวลาลงใหม่แล้วรับยอดรอไหม
น้อง น้อง น้องเขาไม่ได้ทำโอเค
ความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
น้อง น้องมึงอย่าไปมโนเองนะครับน้องไม่ใช่มึงทำมือโอเคเฮียอะไร มึง
โกนเสร็จมันเหมือนพี่ณรงค์จริงๆนะครับไม่เชื่อลุงลองไปหาดูอันนี้สาระ
มึงจะเข้าไปขโมย หันไปดู น้องไม่ใช่นะครับนะฮะ น้อง
จ่อยระหว่างจีบีกับม้าอันไหนดีกว่ากัน
กูจะรั่วทำมือโอเค กูจะรั่วน้องกูจะรั่วทำมือโอเคบาปใครหัวเราะมึงบาปนะใครพี่มามึงนรกแดกหวานครึ่งนะ
พูดตามผมนะสมทวยคงควรคอยพูดสามครั้งต่อกันปักซ้วยใหญ่
ครับ สมทวงคงควรคอยสมทวนคงควรคอยสมทวงคงควรคอย อ่า
ลุงเอครับยังรับพนักงานเพิ่มอยู่ไหมครับผมจะส่งไปครับ
ครับ อ่าลุงเอยังไม่ได้รับนะครับน้องลุงเอ แต่ตอนนี้ลุงเออยากได้
น้องหญิงมาอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
อวตารมีเผ่าคางแยกด้วยหรอคะสงสัยมากค่ะตอบชาวโลกด้วยค่ะ
อ่า ไม่ใช่ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่อวตารเผ่าคางแยกนะครับนะฮะ
ไอกลับมาแล้วจะมาคุมทีมอย่างจริงจังหัวตารางรออยู่ไอไม่เล่นสล็อตแล้วจะไปเล่นบาคาร่าแทน
อ่าดีใจด้วยนะสล็อตนะครับมึงเริ่มฟอร์มคืนนะครับ
สเมิร์ฟแผ่แม่เบี้ย
น้องมึงจะรั่วเถอะเสมอแผ่แม่เบี้ยเพราะมันเถอะใครไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ให้น้องเอด้วยนะครับนะครับกดไลค์ให้น้องเอด้วย
กำลังจะซื้อคอมค่ะไอแฮพบบริการดีจริงไหมคะถ้าดีจริงช่วยยืนยันด้วยการลั่นสองแปดหน่อยค่ะ
จริงเหรอจริง มันยืนยันได้ยังไง
นี่ตัวอะไรครับ
อ่าลุงเอเป็นอวตารแต่ลุงเอถอดอ่าผมออกแล้วกูกูคัน ไม่ไม่ใช่คือไอให้บริการดียืนยันอย่างนี้
ชาวนาวีมีผิวสีฟ้าแต่ถ้าเธอส่งยิ้มมาเราจะกลายเป็นสีชมพูหมายถึงฮีเธอ
มัน อ่า อะไรอะสีชมพูอะ อ่า แต่ถ้าเจอลุงเอจะเป็นสีม่วงนะครับ
บอกเจนหน่อยครับว่าปะโอบแอบชอบบอกดีๆนะ
โป๊แบบชอบนะอีเจนมันแอบเอารูปมึงไปซักหลายรอบแล้ว มันแอบจะบือมึงด้วยอีเจน
วารังที่มึงแต่งในเรื่องใจอย่างแกร่ง
กูบอกให้เนี่ย
แต่มึงเป็นแผลมดกันเมื่อวานร้องไห้เป็นเด็กกูขำลุงครับลุงจำผมได้เปล่าครับวันนั้นเราเจอกันที่ปอกุ้งเผาลุงบ่นว่าโสดเลยนั่งจกโปกนายสิบ
ครับ อ่าลุงเอ กูไม่ได้โสดจกบกนายสิบ
ลุงเอพ่อมดตัวน้อย
น้อง
ร่ายเวทย้อยกลิ่นเปรี้ยวเหม็นหนักนาทั้งคินเปรี้ยวคินปากคินย่านาจบที่คไวพระศิวะเดอะมูฟวี่ตอนตะลุยดาวแพนโดรา
มึงจะให้กูนั่งจกบกนายสิบ มึงนี่หาเรื่องให้กูจริงๆเลยแม่ง
ลุงเอขาลุงเอรักหนูไหมคะ
ขา รักคา
นั่นไงสนับสนุนภูมิใจไทยเต็มตัว ไอเอวันไลไอควายตัวฟ้าไอหมาติดเป้ง
น้องไม่ใช่รักหนูอย่างนั้น โอ้ โหมึงมึงล้อซื้อกูแต่ละอย่างรักหนูมันพูดสนับเต็มตัวพ่อมึงเถอะ
ล่าสุดออกสกินเจ้าแม่กาลีแล้วหรอครับ
อืมนั่นนะสกินเจ้าแม่กาลีอีก นี่แหละไม่ค่อยดีแล้วไอ้เหี้ย แต่งอวตารได้แม่กาลีแล้วกู
บอกตัวเองแต่งวารังกูดูยังไงก็อาจายคง
แม่งเริ่มไม่ค่อยดีแล้วไอ้สัตว์ แปลกๆแล้ว
นั่นดูด จี บี หรือดูดม้าครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ดูจีบี เฮ้ยน้องโมโม
โอ้
เฮ้ยทำท่าให้น้องเขาดูหน่อยดูดเป็นยังไงวะมา
แต่งตัววันสงกรานต์โดยี่สิบ
แต่งตัววันสงกรานต์โดยยี่สิบคืออะไรวะ แล้วท่าแม่งเหมือนจัดเลยแขนอย่างเงี้ย
แต่งแบบนี้หน้าแบบนี้ชัดเลยชาวนาไหชาวนาไหชาวนาไหหน้าไห
ขอบคุณน้องโมโม่ห้าร้อยด้วยนะครับ
ครับ
นะครับ
แต่งอวตารได้พระอินเดีย
น้องไม่เอาดีเออวาลังก็วาลังดีเฮีย
แต่งเป็นอสุจิชาวนาวีหรอครับ
ไม่ใช่ครับ ถ้าไม่ใช่ครับนี่
กลับด้านกลับด้าน
ลุงเคยไหมนั่งดื่มอยู่เพลินเพลินอ่ะมิกเซอร์หมดลุงเลยปั่นคู่ไว้ให้แข็งแล้วใช้มินิจูเนียเปิดฝาโซดา
อ่า อ่า นั่งอยู่ดีๆมึงทำฉากเหตุการณ์นี้
แต่งตัวสีฟ้าทั้งที่พรุ่งนี้ไปออกงานกับคุณคมสันนี่ช่างแฟลตเอ็กซ์เพรส
อ่า อ่าเหตุการณ์เมื่อกี้คืออะไร นั่งอยู่ดีๆมิกเซอร์หมดอ่ะปั่นปั่น
มิกเซอร์หมด
ตายังออกออสเรียลแมนทำไม
แล้วทำยังไงเปิดโซดาทำไง
เปิดโซดา ขวดโซดาเปิดป๊อก
เกมก็ออกมาตั้งไม่เล่นพอฟรีถึงยอมเล่นคู่เหวย
อืม
มันไหวไหมเฮ้ยน้องมึงว่า มันไม่
ไหว
แต่งชาวนาวีได้อุปกรณ์ไถนาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมองไกลๆเหมือนพรายน้ำมองใกล้ๆพายเมืองต้อ
มึงอุปกรณ์ไถนา กูว่ามันไม่ไหวว่ะน้อง มึงว่ามันไหวเหรอกูว่าไม่ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไหว
ตัวสีน้ำเงินโบสีแดงฟันสีส้มคือจะสื่อในในว่าเอาทั้งสามพรรคใช่ไหมครับ
ดูกล้าม
เออนั่นแหละใครอยากบริหารประเทศกูเอาหมดอ่ะ
ลุงตุ๋ยฟันขี้หมาครับรักนะครับ
อืมลุงตุ๋ยฟันขี้หมากู
อืม
กูว่ามันไม่ไหวนะน้อง
ไหวฉันบอกไหว
กู
โดเนทนี้คือกำลังใจแต่ถ้าลุงอยากเอาไปซื้อหมูยอก็ไม่ว่ากัน
ไอ้พวกนี้มันก็ชมไปเรื่อยอ่ะ แล้วมึงดูกูฝากอนาคตช่องไว้กับไอ้นี่นะ
อวตรัง
อวตังคืออะไรอ่ะ น้องกูว่าไม่ไหวเว้ยเหี้ย อนาคตช่องกูเลย
จ่อยเหมือนเว้นเดขาดอากาศ
เออ
เอดูมันหน่อย ปรีชายาคุณภาพ
กูจะรั่วเว้นเดขาดอากาศ
โฉดหงะ
กูว่าแม่งไม่ไหวว่ะน้อง
ไหว ไหวดิเนี่ย
กูว่า
ลุงเอรับผมไหมครับ ผมทำได้ทุกอย่างครับ จะรับก็ได้จะรุกก็ได้วันไหนลุงไม่ไหวผมจัดให้
เออมึง อ่ะไม่ไม่ไหวครับ รับไว้อย่างนั้นแหละรับไว้อย่างนั้นแหละมึงใส่ไว้อย่างนั้นแหละเออ
มีข่าวใหญ่มาครับ
ครับ
ควยผง
โอ้โห
จบข่าว
<laughs> จะ ข่าวสั้นด้วยนะครับ <laughs> ข่าวใหญ่เลยนะครับน้อง
หน้าลุงเหมือนโดเรมอนดูดม้าผ่าไฟแดงเลยครับ
ไม่ใช่ครับทุกคนพิมพ์ว่าไข่กูมิ่งหน่อยลุงเอจะบอกนะครับ โปรส่งท้ายปี
ลุงเอครับผมควรทำไงดีครับพอดีวอลเล่เผลอเหลือบไปเห็นกองชีพสาวข้างสนามแล้วคุยแข่งทำไงดีคะ
ครับ ครับ เออน้องวิ่งเข้าไปห้องบอกโค้ชวิ่งไปห้องน้ำแล้วก็เหลาก่อน
คุโรมิไปไหนทำไมไม่เอาผู้ช่วยคุโรมิมาออกด้วยคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอชังคุโรมิ
เอาเอาไว้หนุนจ้า ลุงเอเอาไว้นอนจ้าเดี๋ยวมันเปื้อนสีจ้าลุงเอนอนกอดทุกวัน
เอเอตะกี้นะกูจะกดลิงก์โดแต่ดันกดผิดไปกดลิงก์ซื้อไก่เผลอกดซื้อมายี่สิบเครื่องหมดไปสี่หมื่นชีพหายแล้ว
อ่า อ่า โอ้โห ชิบหายแล้วนะครับนะฮะ
ชาวนาวีดยอข้างงูจงอาง
เฮ้ยเฮ้ยสัตว์ ชาวลาวีตัวใกล้กูจงอาง
ลุงอย่าทำให้แฟนหนูขำได้ไหมคะพอดีสี่กันอยู่คอมันแข็งคุเหวก็หดหนูขี้เกียจเลยไปอมหน่อยแล้วค่ะ
ได้ไวะไอ้เหี้ย
จอยแต่งแบบนี้น่ารักมากค่ะผมมารุโกะหน้ามารูฮีมากค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยม I have มา
ไม่ไม่แป๊บนึงนะแป๊บนึง มึงหัวเราะหรือขาดของ
หัวเราะ
มึงหัวเราะหรือมึงขาดของเมื่อกี้หรือดีดม้า
หัวเราะ
ไอ
หัวเราะ
อีอยู่นั่นน่ะ
เอครับวันนี้เมืองได้บอกบักจ่อยยังว่า
หัวเราะ
น้อง
สี่ทุ่มศาลายาน้ำไม่ไหลถึงเช้า
น้องแป๊บนึงนะ หัวเราะยังไงให้เหมือนม้าดีด ว่ามันไม่ไหวว่ะน้อง
ตัวข้างหลังนี่คีรีหรือเมารีครับนอกเรื่องนิดนะไอตัวข้างหลังฟันเหลืองสัตว์
คีรี กูว่า
กูแปลงทุกวัน
คนเฮี้ยเลยหัวเราะแบบเสียงม้าน้อง
ลุงเอครับเคยน้อยใจที่คนด่าเรื่องคางแยกเลยไปร้านทองเพื่อเอาคางไปตีโป่งไหมคะ
ครับ อ่า คางตีโป่งพ่อมึงเถอะคางคนเฮี้ยเลยคางตีโป่งเออ
ให้บักจ่อยปาดคอลุงเอต้องโดเท่าไหร่ค่ะเอาแค่ห้อยๆพอค่ะไม่ต้องขาดเอาให้มาสตรีมได้ค่ะ
น้องขาอีมิ้นนี่มึงใจมึงยังอยากดูนะแต่อย่าให้คอขาดนะไอสัตว์
มนุษย์ตะกั่ว
นะครับไม่ใช่มนุษย์ตะกั่วครับ แม่งดูมึงนะ มึงยังอยากจะไปเพราะมันปาดกูแต่อยากจะดู stream กูต่อเออ
ชาวนาวีหรือชาวกาลีคะ
ชาวนาวีครับใครไม่ได้กดไม่ไหวกูมาแม่งไม่ไหวจริงๆนะน้องกูก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ลุงเอครับ
ครับ
ขอดูชาวนาวีใช้คาถามนุษย์ลอยตัวให้ดูหน่อยครับ
อืมอ่ะ
โวแอล
เธอดาวี มนุษย์
สวัสดีครับโดเนทครั้งแรกครับลุง
ร้อยตัว โอ้
คูเหวยไอเอมุงหันตูดมาให้กูดิ
โอ้ โอ้
ลุงเอใช้เลือกสีอะไรทาตัวคะ
อาซีธาน่าครับ
นั่นไงเอาเลือกอนุทิน
โอ้ลอยมาตกแล
รู้ว่าเขาไม่รักก็พอแล้วอย่ารู้เลยว่าเขารักใคร
้ว คม
นี่แหละครับผลข้างเคียงของตัวเล็กล็อตใหม่รีวิวจากผู้ผลิตและผู้สนับสนุนหลักออกไลฟ์
กูไม่ไม่ไหวน้อง
อาจารย์คง
ไม่ใช่อาจารย์คงน้อง กูว่าแม่งไม่ไหวนะน้อง เก่งจัดพ่อมึงเถอะร้องเก่งจัดไอสัตว์แชท
ไอจ่อยอยู่ไม่นิ่งเลยหรือของมาเริ่มออก
ไม่ใช่ของเริ่มออกน้องนะครับ
ไอสัตว์
มึงไอสัตว์
อืม
มึงนั่นแหละ ไอหมาปัก ไอสตรีมเมอร์ตัวย่อ
ควยไรเดชช้อนหน้าให้
เอามึงเถียงกูอะไรนั่น
ใจเย็นใจเย็น
โดครั้งแรกครับไอแยกกระบือติ่งแมวรักนะครับจุ๊บจุ๊บอีกอีก สตรีมเมอร์ตัวย่อพ่อย่อแม่
เอามึงเอากับกูปะล่ะ
เออ
แม่งมึงอะเข้ามากูใช้มือดุนอย่างนี้มึงก็เข้าไม่ถึงตัวกูแล้ว
เป็นสตรีมเมอร์คนแรกที่ donate ให้เลยนะลุงเอ
ขอบคุณมากครับ
อยากรู้ว่ากว่าจะมาเป็นลุงเอผ่านอะไรมาบ้าง
ก็ลุงเอผ่านหลายจังหวัดอยู่นะครับน้อง
ผมมีความฝันอยากรวยล้นฟ้ามี บีเอ็ม
อ่ะ
สิบ คันเฟอร์รารี่อีกยี่สิบเหมือนพ่อผม
โอ้โห วิพ่อมึงรวยเหรอ
พ่อผมก็ฝันแบบนั้นเหมือนกัน
อ๋อนึกว่าพ่อมีนะครับ
ตัวข้างหลังนี่ใช่นาบ๊อบมาเลโดนเตะไข่มาหรอครับ
นะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อมาเล่นเตะไข่นะครับ แม่งเถียงไม่ตกฟาก
ลุงครับว่างๆเล่นแวร์วินสมิธหน่อยครับ
ครับ ได้ครับเดี๋ยวว่างๆเล่นนะครับ แม่ง
ดีใจด้วยนะไก่เขาต่อสัญญาแล้ว
ไม่ได้เขาได้ต่อสัญญาครับเขาเขาเรียกว่าอ่าเป็นไลฟ์ๆนะครับช่วงช่วงเขามีโปรโมชั่นเขาก็อยากเอามานำเสนอให้ทุกคน
มิดนุดตีนุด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 
มาหมดเลย
นะทุกคนนะครับก็นะครับ ไปอุดหนุนกันได้
กูนึกว่าจะคอสแฮร์รี่พอตเตอร์แต่ทำไมแต่ X Japan
ไม่ใช่เจแปนนะครับคือนั่นแหละ
ลุงเอครับขอถามไรหน่อยครับไอตัวหลังมึงนี่อวตารหรือก้านกล้วยไดเอท
ครับ ครับ
ไม่ใช่การกล้วยนะ
อดเจอกันอีกแล้วค่ะลุงเอทำงานอยู่ข้างไอคอนแท้ๆแต่เลิกงานห้าโมงครึ่งเศร้าใจ
เฮ้ย เฮ้ย ได้ค่ะน้องฝนเดี๋ยวมีโอกาสนะมาถ่ายรูปกันนะ
ลุงขี้ท้องผูกคะเคยไหมคะไปเล้าไก่โดนไก่รุมจิกเลยงัดไส้เดือนมินิมอลของลุงออกมาให้มันกิน
อ่าคิดท้องผูก อ่า อ่าไส้เดือนมินิมอลนะครับเรียกของกูว่าไส้เดือนมินิมอล
ปลาหมึกสามรสเป็นอะไรกับปลากระป๋องสามแม่ครัวหรอครับ
อ่าคือน้องครับปลาหมึกสามรสกับปลากระป๋องสามแม่ครัวมันแค่เลขสามเหมือนกันไม่ได้เป็นอะไรกัน
แต่งเป็นชาวนาวีแต่ได้ซูสีไทเฮาทรงเรสด็อกคางสบู่เบนเนโทรสส้มจ่อยกินข้าวบ้าง
ถูก อ่า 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 มึงมึงพิมพ์ให้ถูกก่อนนะน้องมึงจะอำกูเนี่ย
Breaking News ข่าวด่วนครับหนุ่มหลอนยาอยากเป็นนายกลั่นจะแก้ปัญหายาเสพติดให้หมดไป
เฮ้ย ครับ คืออะไรวะ งง
รู้หรือไม่ว่าน้ำยาล้างจานสามารถล้างหม้อกระทะได้อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่ออนอนคุณดู
นี่แหละครับสาระที่มีที่สุดในโลกแล้วครับแชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะครับ
ผมต่อจิ๊กซอว์เด็กอนุบาลสามวันเสร็จโคตรภูมิใจเลยเพราะที่ข้างกล่องมันเขียนว่าสำหรับ
อ่า
สามถึงห้า ปี
อ่าสามถึงห้าปีนะครับตอบไปแต่แป๊บเดียว
ขอเชิญลุงเอมาแสดงหนังเรื่องเสียน้ำตาเพราะบาโอดหน่อยครับ
อ่าน้องครับลุงเอไม่เคยไม่อยากแสดงเรื่องเสียน้ำตาเพราะบาร์โฮสนะครับน้องไม่ได้เคยเที่ยวบาร์โฮสครับ
กูคิดว่าพระอิศวรเดอะมูฟวี่ตอนดูดม้ากับทศกัณฐ์
อืม
อืม
เนี่ยหาแต่ดีๆให้กูเนี่ยนะครับเดี๋ยวลุงเอเปิดเกมก่อนน้อง
ลังเอเย่นยาขยันครับรูไหมถ้าวางข้าวไว้บนโต๊ะข้าวจะหายเพราะโต๊ะกินข้าวแชร์ให้เพื่อนเมืองด้วย
อ่า อ่า แชร์นะครับนี่รวบรวมแล้วก็แชร์ให้เพื่อนมึงดูนะครับมีสาระอย่างนี้
ลุงกับจ่อยจะรีวิวเซตเพกาซัสดูดเอาตายนาทีที่เท่าไรครับ
อ่าน้องครับน้องครับเพกาซัสดูดเอาตายไม่มีเซตนี้นะครับลุงเอไม่เคยขายพวกนี้ลุงเอมีแต่แนะนำผลิตภัณฑ์เครื่องเล็มขนน้องชายที่ดีที่สุดในไทยนะตอนนี้นะครับก็คือไข่ Grooming by ไข่ทิมเมอร์นะครับแล้วก็มีนวัตกรรมเซฟเทคไม่บาดไม่คันไม่เป็นตอไม่ขนคุดไม่อะไร
สวัสดีค่ะลุงรักลุงค่ะแชร์ลงกลุ่มคนหูหนวกตาบอดแต่นั่งขำลุง เอจนน้ำลายยืดให้แล้วค่ะ ไลฟ์นี้ไม่ใช่มอนซ่อนผ้าแต่กูจะบอกมุงไว้ว่าระวังคนข้างหลังเอาไว้ให้ดี
นะครับ เพราะฉะนั้นนึกถึงใครนึกถึง
ลุงเอครับ
ครับ
ข้างหลังนั่นกิ้งก่าแผงคอหรอครับ
<laughs> ไม่ใช่กิ้งก่าแผงคอนะครับน้องนะครับนึกถึงเครื่องเล็มขนนึกถึงอะไรครับทุกคน
ผมซอยแฟนอยู่อ้าอ้าอ้าสวัสดีลุงเอหน่อยเธอ
สวัสดีเธอ
สวัสดีอ้าอ้าอ้าอย่ายัดเข้าปากนะเออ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  ลุงเอครับผมเครียดมากคิดเบอร์เดาลุงไม่ได้ขอกำลังใจหนึ่งแปะ
ครับ เป็นอะไรอ่ะ
ปรบมือนะครับ ลุงเอคะระหว่างณเดชน์ยาย่าอ้ำพัชราภาลุงว่าลุงหน้าเหมือนใคร
ครับ ณเดชน์ ณเดชน์
แม่อีซัสหน้าอย่างกับนรก ลุงเอครับผมเคยมีเงินหลายล้านโฉนดที่ดินเป็นสิบแต่ผมพลาดจนล้มละลาย
เฮ้ยทำยังไงอ่ะ
กูเล่นเกมเศรษฐี
อืม
มาแล้วค่ะพี่เอน้องมีนค่ะคิดถึงค่ะวันนี้แต่งเป็นบลูชีสเลยค่ะเหลือจะเชื่อค่ะไอศาสตร์เหม็น
อ่า มึงไอสัตว์เหม็นพ่อมึงอะกูไม่ได้แต่งเป็นบูชีนี่ควาย
สรุปมันคือ loose connective tissue หรือ
กูเป็นชาลวี
adipose tissue นะครับ
ทิชชู่พ่อมึงไงกูรู้จักทิชชู่เช็ดเปียกอย่างเดียว
ลุงที่คุยปฏิเสธหีแบบขั้นสุดหรือเรียกง่ายๆว่าเย็ดไม่เป็นครับเป็นชั่วไรอ้ายเสีย
อ่าขั้นสุด เรียกง่ายๆ อ่าขั้นสุด ขั้นขั้นสุดอะใช้คำว่าขั้นสุดเรียกง่ายๆว่า
ลุงว่าชาวนาวีตัวสูงสูงแบบนั้นสมมุติถ้าได้ผู้หญิงมนุษย์โลกลุงว่าทะลุหีไหม
เนี่ยความคิดมึงสงสัยแต่เรื่องอย่างเงี้ยทะลุไหม